สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง หกสิบห้า นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมจ้านะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ของประเทศอิตาลีให้ฟัง หนังมีชื่อเรื่องว่า The Invisible Boy ออกฉายในปี สองพันสิบสี่ เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่มักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งอยู่เป็นประจำ แล้ววันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาก็พบกับพลังพิเศษของตัวเองที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาสามารถล่องหนได้ และนั่นก็เป็นเหมือนการเปิดเผยตัวเอง ให้คนที่กำลังตามล่าเขาทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วเรื่องราวจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ห้องทดลองทางทหารที่รัสเซีย ตอนนี้มีชายคนหนึ่งกำลังเอาเหล็กแหลมขูดขีดไปบนกำแพง จนเกิดเป็นรูปภาพสถานที่แห่งหนึ่ง ดูเหมือนว่าพวกที่ควบคุมการทดลองกำลังตามหาใครบางคนอยู่ ซึ่งสถานที่ที่ปรากฏอยู่บนกำแพงนั้น มันก็เป็นเมืองที่อยู่ริมฝั่งทะเล และภาพก็ได้ตัดมาที่เมืองแห่งนั้น ตอนนี้มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังขี่จักรยาน ไปยืนมองดูชุดสไปเดอร์แมนอยู่ด้านหน้าร้าน เด็กชายคนนี้เขามีชื่อว่ามิกกี้นะครับมิกกี้เขาชอบพวกซูเปอร์ฮีโร่มาก เพราะว่าในชีวิตจริง เขามักจะถูกเพื่อนๆที่โรงเรียนแกล้งอยู่เป็นประจำ แล้วที่โรงเรียนขณะที่มิกกี้กำลังเรียนหนังสืออยู่ เขาได้เอามือถือมาแอบถ่ายนักเรียนหญิงที่เขาแอบชอบ เธอมีชื่อว่าสเตลล่า สักพักก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเข้ามาในห้องเรียน เพื่อมาบอกว่าตอนนี้พวกเพื่อนของเราคนนึงอ่ะได้หายตัวไปจากบ้านแล้วสองวัน ถ้ามีเพื่อนคนไหนเจอก็ให้รีบแจ้งกับทางโรงเรียน แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงคนนี้เธอก็คือแม่ของมิกกี้นั่นเอง เธอมีชื่อว่าจีโอวาน่า แล้วเธอก็ได้เข้ามาทักทายลูกชายเธอนิดหน่อยแล้วหลังจากที่เธอออกจากห้องไปแล้ว พวกหัวโจกในห้องก็ล้อใส่มิกกี้ว่าเป็นลูกแง่ สักพักมิกกี้ก็มีอาการเลือดกำเดาไหลหยดลงมา เขาเลยต้องรีบไปยังห้องน้ำ ไม่นานหลังจากนั้น พวกหัวโจกก็ได้เข้ามาตามเล่นงานมิกกี้ในห้องน้ำ แบบที่มิกกี้โดนอยู่เป็นประจำ นั่นก็คือพวกนั้นจะมาขโมยเงินของเขาที่เขาแอบเอาซ่อนไว้ในรองเท้า แล้วก็สั่งให้เขาวิ่งหนี พร้อมกับเอาปืนบีบีกันไล่ยิงใส่เขา มิกกี้ก็วิ่งหนีไปทั่วโรงเรียน แต่ว่าในที่สุดเขาก็ล้มลงเพราะถูกปืนบีบีกันยิง พวกนักเรียนคนอื่นก็ต่างพากันหัวเราะชอบใจใส่เขา แล้วพอกลับมาถึงบ้าน มิกกี้ก็ได้เข้ามาดู Facebook ของสเตลล่าเด็กหญิงที่เขาแอบชอบ แล้วก็พบว่าคืนนี้ที่บ้านของสเตลล่าจะมีการจัดงานฮาโลวีน เขาอยากไปร่วมงานด้วย เขาก็เลยไปหาซื้อชุดที่จะใส่ไปในคืนนี้ มิกกี้ได้ตรงไปยังร้านขายเสื้อผ้าของคนจีน และเขาก็ได้ชุดซูเปอร์ฮีโร่ของคนจีนมาชุดหนึ่ง เขาถามคนขายว่าฮีโร่ตัวนี้มันมีพลังอะไรพิเศษ คนขายก็บอกว่าเดี๋ยวนายก็จะรู้เอง แล้วที่งานปาร์ตี้ฮาโลวีนเขาได้เจอกับสเตลล่าทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าดันมีคลิปแอบถ่ายสเตลล่าที่มิกกี้เคยแอบถ่ายเอาไว้กำลังเปิดให้เพื่อนๆดูในงานทางทีวี แล้วคนที่เอาคลิปนี้มาเปิดก็คือผู้หัวโจกนั่นเอง พวกนั้นได้แอบขโมยคลิปจากมือถือของมิกกี้ไปสเตลล่าหันมาถามเขาว่าแอบถ่ายเธอมานานหรือยัง มิกกี้ไม่ได้ตอบอะไร เขาพยายามวิ่งหนีออกจากงาน จนขึ้นไปซ่อนตัวในห้องน้ำด้านบน พอเพื่อนๆตามเข้ามาในห้องน้ำก็ไม่เจอเขาแล้ว แต่ไม่ใช่เพราะว่าเขาหายตัวไปนะครับ มิกกี้เขาแอบปีนหนีทางหน้าต่าง แล้วก็วิ่งกลับบ้านไป พอตอนเช้า มิกกี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับชุดฮีโร่ของจีนที่เขาใส่เมื่อคืน และเขาก็พบว่าตอนนี้ตัวเขาได้ล่องหนได้ เขามองไปในกระจกก็เห็นแค่ชุดคลุมอาบน้ำที่ห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้ เขาพยายามทดสอบโดยวิ่งไปดูที่กระจกบานใหญ่ โดยที่เขาถอดชุดคลุมอาบน้ำออก ก็ปรากฏว่าเขาสามารถล่องหนได้จริง ๆ แล้วในตอนนั้นเอง แม่ของเขาก็ได้เข้ามาที่ห้องพอดี แม่เองก็ยังมองไม่เห็นเขา จากนั้นมิกกี้ก็ได้ขี่จักรยานไปโรงเรียน โดยใส่เสื้อผ้าใส่หมวก ใส่แว่นดำและผ้าพันคอ ห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้ เขาเริ่มจะสับสนว่าจะไปเข้าเรียนดีหรือเปล่า ตอนนั้นเอง เขามองเห็นเจ้าหัวโจกกำลังจะไปเข้าเรียน เขาก็เลยคิดแผนการบางอย่างออกมา มิกกี้เดินแก้ผ้าล่อนจ้อน นั่นก็เลยทำให้ไม่มีใครมองเห็นเขาเลย และเขาก็ได้ตรงไปยังห้องเรียน แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่มิกกี้ทำนั้น ก็ได้มีชายผมยาวใส่แว่นดำคนหนึ่งมองเขาอยู่ไกลๆด้วยเหมือนกัน แล้วที่ห้องเรียน มิกกี้ได้แอบไปยืนอยู่หลังห้อง พอได้จังหวะ เขาก็ไปหยิบปืนบีบีกันของเจ้าหัวโจก แล้วยิงไปใส่คุณครู ที่กำลังเขียนอยู่ที่กระดานหน้าห้อง จากนั้นเขาก็รีบโยนปืนกลับไปให้เจ้าหัวโจก คุณครูโมโหมากกับการกระทำของเจ้าหัวโจกคนนี้ แต่ว่าเขาพยายามอธิบายว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนทำ จากนั้นมิกกี้ก็เริ่มสนุกนะครับ เขาไปแกล้งเพื่อนอีกคนที่เป็นแก๊งเดียวกับเจ้าหัวโจกที่ชอบแกล้งเขา ที่สนามเทนนิสขณะที่เพื่อนกำลังจะเสิร์ฟลูก มิกกี้ก็ได้ผลักเขาทำให้เขาเสิร์ฟลูกไม่ได้ จนต้องแพ้การแข่งขันในวันนั้นไป แล้วมิกกี้ก็ได้ความคิดพิเรนทร์ขึ้นมา เมื่อเขาเห็นกลุ่มนักเรียนหญิงกำลังจะไปอาบน้ำหลังจากวิ่งออกกำลังกายกันมา เขาแอบเข้าไปในห้องน้ำหญิง มันเหมือนสวรรค์เลย เขาตาค้าง เพราะว่าไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน แต่แล้วฝันของเขาก็สลายลง เมื่อมีเพื่อนหญิงคนหนึ่งโยนผ้าเช็ดตัวไปที่เก้าอี้ที่มิกกี้นั่งอยู่ผ้าเช็ดตัวมันได้คลุมหัวของเขาเอาไว้ แล้วพวกสาวๆก็มามุงดูว่ามีใครบางคนแอบอยู่ใต้ผ้าเช็ดตัวนั้น ตอนนั้นเองร่างกายของมิกกี้ก็ได้กลับคืนสู่สภาพปกติ พอผ้าเช็ดตัวถูกเปิดขึ้น เสียงของสาวๆก็ตะโกนหวีดร้องกันยกใหญ่ พอพวกเธอเห็นมิกกี้นั่งอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าบนเก้าอี้นั้น และแม่ของเขาก็มารับตัวมิกกี้กลับบ้าน แต่ว่าโชคยังดีที่มิกกี้เขายังไม่ถูกพักการเรียนกับเรื่องที่เขาเพิ่งทำลงไป วันต่อมาก็ได้มีนักจิตวิทยามาพูดคุยกับเด็กๆในห้องเรียนเพราะเรื่องที่มิกกี้ได้ทำไว้เมื่อวานแล้วก็เรื่องเพื่อนคนหนึ่งที่หายตัวออกจากบ้านไปแต่ว่าตอนนั้นเองร่างกายของมิกกี้ก็เริ่มล่องหนอีกแล้วเขามองไปที่มือตัวเองมันกำลังจะหายไปมิกกี้ตกใจมากเขารีบลุกแล้วก็วิ่งออกจากห้องเรียนไปพอกลับมาถึงบ้านน้องสาวของเขาก็มาเล่นอยู่ที่ห้องของเขาเขาบอกให้น้องสาวออกไปนอกห้องมิกกี้เปิดประตูห้องโดยหันหลังให้น้องน้องสาวก็แกล้งว่าออกจากห้องไปแล้วแต่ว่าเธอยังยืนจ้องมองเขาอยู่จากทางด้านหลังพอประตูปิดลงมิกกี้ก็ค่อยๆถอดหมวกถอดผ้าพันคอออกนั่นก็เลยทำให้น้องสาวของเขาตกใจมากเพราะเธอไม่เห็นใบหน้าของมิกกี้มิกกี้รีบเข้าไปปิดปากเธอแล้วค่อยๆอธิบายให้เธอเข้าใจว่าที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามันเกิดจากชุดฮีโร่ของจีนที่เขาใส่ไปงานฮาโลวีนเมื่อหลายคืนก่อนจากนั้นสองพี่น้องก็นั่งปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีน้องสาวก็เลยแนะนำว่าให้มิกกี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปเลยเป็นมนุษย์ล่องหนยังไงล่ะต่อมาที่สถานีตำรวจนักจิตวิทยาได้มาแจ้งกับทางตำรวจว่าตอนนี้มีนักเรียนอีกคนก็ได้หายตัวไปนั่นก็คือหนึ่งในพวกหัวโจกที่ชอบแกล้งมิกกี้คนที่เล่นเทนนิสและมิกกี้ไปแกล้งเขาเด็กคนนั้นได้หายตัวออกจากบ้านไปอาจเป็นไปได้ว่าหลังจากการแข่งเทนนิสแล้วแพ้เมื่อวันก่อนพ่อก็ได้มาต่อว่าเขาอย่างรุนแรงจนอาจทำให้เขาหนีออกจากบ้านไปก็ได้ที่บ้านของมิกกี้ปัญหาของเขาตอนนี้ก็คือถ้าเขาอยากจะหายตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาต้องเปลือยกายนั่นก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แล้วเขาก็ได้บังเอิญไปได้ยินแม่ของเขาคุยโทรศัพท์กับยายแม่ก็บ่นว่าพักนี้มิกกี้ทำตัวแปลกๆหรืออาจเป็นไปได้ว่ามิกกี้อาจจะรู้เรื่องแล้วว่าเขาอ่ะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอเธอเก็บมิกกี้มาเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นทารกนั่นก็เลยทำให้มิกกี้ตกใจมากเมื่อรู้ความจริงนะครับเขาก็เลยรีบออกจากบ้านมามิกกี้ก็ได้มานั่งแกว่งชิงช้าเล่นที่ริมทะเลตอนนั้นเองสเตลล่าก็ได้เดินมาเห็นชิงช้าที่มันแกว่งเองได้เธอแปลกใจมากเธอค่อยๆมานั่งชิงช้าข้างๆเขาแล้วถามว่านายเป็นใครเป็นผีหรือว่าเทวดามิกกี้ก็ได้เอาไม้วาดรูปใบหน้ายิ้มที่พื้นทรายนะครับแล้วทั้งสองคนก็ตกลงว่าจะเป็นเพื่อนกันสเตลล่าเธอไม่รู้สึกกลัวเธอกลับคิดว่าเธอกำลังเจอกับเทวดาประจำตัวของเธอแล้วทั้งสองคนก็แกว่งชิงช้าเล่นด้วยกัน แล้วในคืนนั้นมิกกี้ก็ได้ไปหาสเตลล่าที่ห้องของเธอเขาพ่นไอน้ำที่กระจกแล้ววาดรูปใบหน้ายิ้มพอสเตลล่าเห็นเธอก็มาเปิดกระจกให้เขาเข้ามาในห้องมิกกี้มานั่งที่เตียงของเธอเขาจามออกมาเพราะว่าอากาศมันหนาวและเขาก็ไม่มีอะไรห่อหุ้มร่างกายเลยจนสเตลล่าต้องเอาผ้าห่มมาคลุมตัวเขาแล้วเธอก็มุดเข้ามาในผ้าห่มด้วยทั้งสองคนกำลังจะจูบกันแต่ว่าร่างกายของมิกกี้ก็ดันจะกลับคืนสู่สภาพปกติเขาก็เลยต้องรีบปีนออกทางหน้าต่างก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผยขึ้น แล้ววันหนึ่งขณะที่สเตลล่ากำลังฝึกยิมนาสติกเธอกำลังหัดทรงตัวบนคานเดี่ยวแต่เธอยังทำได้ไม่ดีครูฝึกก็บอกว่าเธอต้องเอาชนะความกลัวให้ได้แล้วให้เธอฝึกต่อไปแต่ว่าในตอนนั้นนะครับก็ได้มีชายคนหนึ่งแอบเข้ามาในโรงฝึกเขาได้เอาปืนยาสลบมายิงใส่เธอจนสเตลล่าสลบลงไปแล้วชายคนนั้นก็พยายามจะลักพาตัวเธอในตอนนั้นเองมิกกี้ก็จะมาหาเธอพอดีเขาได้เข้าไปช่วยเธอแต่ก็ถูกชายในชุดไอ้โม่งทำร้ายแล้วมันก็ได้ขับรถแวนหนีไปพร้อมกับสเตลล่าพอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุมิกกี้ก็ได้ให้ปากคำกับแม่ของเธอไป ทางด้านสเตลล่าเธอถูกจับมาที่ห้องทดลองมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนกำลังเอาเนื้อเยื่อในปากของเธอเพื่อเอามาทดสอบแล้วคนพวกนั้นก็บอกว่าเธอยังไม่ใช่คนที่เรากำลังตามหาแล้วเธอก็ถูกพาไปขังรวมไว้กับเพื่อนๆเธออีกสองคนที่ได้หายไปก่อนหน้านี้ทางด้านมิกกี้เขาได้ขี่จักรยานเพื่อตามหาสเตลล่าเขามาหยุดอยู่ที่ชิงช้าริมทะเลที่เขาเคยเล่นกับเธอแล้วชายผมยาวที่ใส่แว่นดำคนที่เคยแอบดูมิกกี้ก็มาปรากฏตัวขึ้นเขาบอกว่าตอนนี้ตาของเขาใกล้จะบอดสนิทแล้วเขามีชื่อว่าแอนเดียสและเขาก็เป็นพ่อของมิกกี้ด้วยมิกกี้ไม่ค่อยจะเชื่อสิ่งที่เขาพูดนะครับเขาก็เลยเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังว่าเขาเคยถูกจับไปทดลองที่รัสเซียเขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเหมือนกับมิกกี้นั่นแหละและความสามารถของเขาก็คือเขาอ่านจิตใจของคนได้รู้ความคิดของผู้คนที่อยู่ใกล้ๆรวมถึงลบความจำของผู้คนได้ด้วยและสถานที่ที่เขาถูกจับตัวไปมันเป็นที่ทดลองทางทหารมีเด็กหลายคนถูกจับไปแต่ละคนมีความสามารถที่ต่างกันบางคนสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้บางคนสามารถยืดแขนให้ยาวได้บางคนก็ลอยได้และแม่จริงๆของมิกกี้เธอมีชื่อว่าเยเลน่าเธอมีความสามารถในการล่องหนหายตัวได้พ่อแม่ได้เจอกันที่สถานที่ทดลองแห่งนี้แต่เมื่อพวกเหล่าคนพิเศษได้ใช้พลังมากขึ้นในการทดลองมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายของพวกเขาซึ่งตัวของแอนเดียสเองตาก็ค่อยๆเริ่มจะบอดทีละนิดแล้วไม่นานจากนั้นพอมิกกี้ได้เกิดขึ้นมามิกกี้ก็ได้กลายเป็นเด็กคนแรกที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นคนที่มีพลังพิเศษและทางทหารก็ไม่รอช้าที่จะทำการทดลองกับมิกกี้พ่อกับแม่ก็เลยต้องพาเขาหลบหนีออกมาพวกเราได้หนีไปทางป่าโดยมีกำลังทหารไล่ล่าตามหลังพวกเรามาและเยเลน่าแม่ของเธอได้เสียสละเธอได้ใช้พลังของเธอเพื่อต่อสู้กับเหล่าทหารพวกนั้นโดยปล่อยให้พ่อพาลูกหนีออกมา แม่ได้หายตัวไปมาจนพวกทหารงุนงงยิงผิดยิงถูกแต่ว่าไม่นานก็ได้มีทหารนายหนึ่งรู้ว่าเธอหายตัวไปอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันมีผีเสื้อบินไปอยู่ตรงที่เธออยู่ด้วยและแม่ก็ถูกยิงจนเสียชีวิตลงในวันนั้นส่วนพ่อก็ได้พามิกกี้ไปทั่วยุโรปจนมาลงเอยที่บ้านของจิโอวาน่า นายตำรวจหญิงที่อยากจะมีลูกและเธอก็เป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยพ่อสามารถอ่านใจของเธอได้และพ่อก็แอบดูมิกกี้อยู่ห่างๆแล้วก่อนจะจากกันแอนเดียก็ได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆชายที่ตกปลาที่อยู่แถวๆนั้นนะครับเพื่อลบความทรงจำของเขาเพราะเขาอาจจะเห็นว่าแอนเดียกับมิกกี้มายืนคุยกันแถวๆนี้และแอนเดียก็ได้มอบชุดเสื้อผ้าใหม่ให้กับมิกกี้ไว้ชุดหนึ่งชุดนี้แม่ของมิกกี้เป็นคนคิดค้นขึ้นมันจะเข้ากันได้กับร่างกายเวลาที่ล่องหนทำให้ไม่ต้องแก้ผ้าล่อนจ้อนเหมือนที่เคยเป็นอยู่และก็บอกให้มิกกี้พยายามควบคุมพลังพิเศษของตัวเองให้ได้และพลังนี้ก็ได้อยู่กับมิกกี้มาตั้งแต่เกิดแล้วไม่ใช่มาจากชุดฮีโร่ของจีนตามที่มิกกี้เคยเข้าใจจากนั้นนะครับพวกตำรวจและนักจิตวิทยาก็มาที่บริเวณท่าเรือที่มิกกี้อยู่ชายคนที่ตกปลาอยู่เขาก็บอกว่าจำอะไรไม่ได้เลยแม่ของมิกกี้ก็บอกว่าเธอจะไปช่วยตามหาสเตลล่ากับเพื่อนๆที่หายตัวไปนักจิตวิทยาก็เลยอาสาจะมาส่งมิกกี้ที่บ้านให้ทางด้านเพื่อนๆของมิกกี้ที่ถูกจับขังอยู่พวกเขาได้พูดคุยกันแล้วในตอนนั้นเองสเตลล่าก็ได้มองขึ้นไปด้านบนและก็ได้คิดแผนการบางอย่างออกมาได้แล้วพอมิกกี้กลับมาถึงบ้านนะครับเขาก็รีบขึ้นไปบนห้องเขาตื่นเต้นมากกับชุดใหม่ที่เพิ่งได้มาจากพ่อเขาเอามันออกมาดูและก็รีบสวมใส่มันทันทีจากนั้นก็ได้เอาเสื้อผ้าปกติสวมทับเอาไว้อีกทีหนึ่งแล้วตอนนี้ก็เหมือนว่านักจิตวิทยาจะเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาจนมิกกี้เริ่มสงสัยในตัวเขาเขาเลยบอกว่าถ้าไม่อยากให้เพื่อนของเธอเป็นอันตรายล่ะก็ให้ไปกับเขาซะดีๆแล้วเขาก็ได้วิ่งไล่จับมิกกี้มิกกี้ก็ได้หายตัวภายใต้เสื้อผ้าที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับนักจิตวิทยาก็เลยโรยแป้งไปทั่วๆบ้านแล้วก็วิ่งจับมิกกี้ต่อไปจนบ้านน่ะเละเทะไปหมดแต่ว่าสุดท้ายมิกกี้ก็ได้หนีออกมาจากบ้านได้พร้อมกับได้หายตัวไปจนเขาได้ไปเจอเข้ากับเพื่อนหัวโจกคนที่เคยเอาปืนไล่ยิงเขาจากนั้นมิกกี้ก็ได้ทำให้เพื่อนหัวโจกเห็นว่าเขาคือมนุษย์ล่องหนแล้วตอนนี้ก็รู้แล้วด้วยว่าใครเป็นคนที่ลักพาตัวเพื่อนๆของพวกเราไปและเมื่อแม่ของมิกกี้กลับมาถึงบ้านนะครับเธอก็ตกใจมากที่เห็นบ้านเละเทะไปหมดแล้วในตอนนั้นเองแอนเดียก็ได้มากดกริ่งที่หน้าบ้านพอดีทางด้านเด็กๆตอนนี้พวกเขาได้ต่อตัวกันเพื่อให้สเตลล่าปีนขึ้นไปทางด้านบนพอเธอปีนออกมาก็เจอกับพวกยามที่ถือปืนเฝ้าอยู่เต็มไปหมดเธอมองเห็นหอคอยสูงอยู่แถวๆนั้นเธอเลยจะไปบนหอคอยเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือสเตลล่าใช้ความสามารถทางยิมนาสติกเธอทรงตัวเดินตามขอบกำแพงไปเรื่อยๆระหว่างทางเธอก็เห็นคนแก่ที่นั่งบนรถเข็นถูกจับมาขังไว้ด้วยเหมือนกันแล้วในที่สุดเธอก็สามารถปีนไปถึงบนหอคอยเธอเห็นโคมไฟส่องสว่างเธอก็เลยไปเขียนอะไรบางอย่างแล้วก็ได้ฉายโคมไฟนั้นขึ้นไปบนท้องฟ้ามันเป็นรูปใบหน้ายิ้มนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่มิกกี้และก็เพื่อนหัวโจกมองเห็นสัญลักษณ์ใบหน้ายิ้มบนท้องฟ้าพอดีมิกกี้ก็เลยรู้ว่านี่ต้องเป็นการขอความช่วยเหลือมาจากสเตลล่าแน่ๆแต่ว่าไม่นานสเตลล่าเธอก็ถูกจับนะครับแล้วก็ได้ถูกเอาไปขังไว้อีกครั้งหนึ่งมิกกี้กับเพื่อนหัวโจกก็ได้ตามสัญญาณไฟไปจนมาถึงเรือลำหนึ่งเขาได้แอบเข้าไปในเรือจนไปถึงห้องควบคุมที่พวกนั้นกำลังดูกล้องที่แอบติดไว้ในรถของจิโอวาน่า แล้วตอนนี้แอนเดียกับจิโอวาน่าก็กำลังตรงมายังเรือลำนี้เหมือนกันมิกกี้ได้ล่องหนแล้วก็แอบฟังพวกนั้นคุยกันแต่เหมือนว่านักจิตวิทยาจะรู้ตัวว่ามิกกี้ได้แอบล่องหนอยู่ในห้องนี้ด้วยเหมือนกันเขาก็เลยบอกลูกน้องว่าให้พาเขาไปหาสเตลล่าหน่อยมิกกี้ก็เลยแอบตามพวกนั้นไปด้วยแล้วพอมิกกี้รู้ว่าสเตลล่าอยู่ที่ไหนนะครับเขาก็ได้เข้าไปทำร้ายพวกลูกน้องเหล่านั้นแล้วใช้ปืนบังคับให้เปิดประตูห้องแล้วพาสเตลล่ากับเพื่อนๆอีกสองคนออกมาจากห้องขังแล้วก็ได้ขังพวกลูกน้องไว้ในห้องแทนแล้วพวกเด็กๆก็จะหนีออกจากเรือลำนี้แต่สเตลล่าเธอบอกว่ายังมีชายแก่อีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนรถเข็นก็ถูกจับมาเหมือนกันเราต้องไปช่วยเขาออกไปด้วยเธอจะนำทางไปเองมิกกี้ก็เลยบอกให้เพื่อนสองคนออกจากเรือไปก่อนเดี๋ยวเขากับสเตลล่าจะตามไปทีหลังแต่ว่าทั้งหมดนี่มันเป็นกับดักนะครับเพราะว่าสเตลล่าเธอพามิกกี้ไปที่ห้องห้องหนึ่งที่มีพวกเหล่าทหารรอจับตัวเขาอยู่แล้วเธอชี้ปืนมาที่เขามิกกี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสเตลล่าจะเป็นพวกเดียวกับคนพวกนี้แต่ว่าสักพักสเตลล่าก็ได้ล้มลงแล้วชายแก่ที่นั่งรถเข็นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นชายแก่คนนี้เขาคือท่านนายพลนะครับเขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเหมือนกันคือเขาสามารถเข้าไปสิงในร่างกายของคนอื่นได้โดยการสัมผัสโดยครั้งแรกท่านนายพลได้ไปสัมผัสตัวของนักจิตวิทยาและก็ได้สิงไปในร่างนั้นและก็ได้พามิกกี้ไปส่งที่บ้านกับอีกครั้งหนึ่งตอนที่สัมผัสตัวของสเตลล่าและเข้าไปอยู่ในร่างของเธอและก็ได้พามิกกี้มายังห้องนี้จากนั้นมิกกี้ก็ได้หายตัวและก็ได้เข้าต่อสู้กับพวกลูกน้องทหารในห้องนั้นแต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมจำนนเพราะพวกนั้นบอกให้เขาปรากฏตัวออกมาไม่งั้นจะฆ่าสเตลล่าให้ตายแล้วท่านนายพลก็บอกว่าเขาอาจจะพามิกกี้กลับไปยังรัสเซียเพื่อจะไปเจอแม่ของเขาเพราะว่าเยเลน่าแม่ของเขายังไม่ตายและก็ได้สั่งให้ปล่อยเรือดำน้ำลงสู่ทะเลคือห้องที่มิกกี้อยู่ในตอนนี้นะครับคือห้องในเรือดำน้ำนั่นเองแล้วก็ได้ตั้งระเบิดเวลาเพื่อจะทำลายเรือลำเก่าทิ้งด้วยส่วนสเตลล่าจะถูกปล่อยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำโดยเอาไปใส่ไว้ในห้องแคปซูลพอแอนเดียกับจิโอวาน่ามาถึงที่เรือแอนเดียก็สัมผัสได้ว่าเรือกำลังจะระเบิดและมิกกี้ก็ไม่ได้อยู่บนเรือลำนั้นแล้วแล้วจิโอวาน่าก็ได้รีบเข้าไปช่วยเหลือเด็กสองคนให้ออกมาจากเรือก่อนที่เรือจะระเบิดได้ทันเวลาทางด้านเรือลำน้ำก็ได้มุ่งหน้าสู่รัสเซียสเตลล่าก็ได้ถูกนำตัวไปไว้ในแคปซูลเพื่อจะส่งสู่ผิวน้ำแต่ด้วยความโกรธของมิกกี้เขามองหน้าสเตลล่าที่อยู่ในแคปซูลแล้วก็ได้ปล่อยพลังบางอย่างอย่างบ้าคลั่งมันทำให้ชิ้นส่วนของเรือดำน้ำแตกกระจายปลิวว่อนไปทั่วพวกเชื้อเพลิงท่อน้ำแตกออกแล้วก็พุ่งไปโดนทหารและเขาก็ได้รีบเข้าไปอยู่ในห้องแคปซูลกับสเตลล่าจากนั้นก็ได้กดปุ่มเพื่อให้มันทะยานขึ้นสู่ผิวน้ำและเมื่อกลับมาสู่ชายฝั่งได้แล้วพวกตำรวจและนักข่าวก็ได้ให้มิกกี้แสดงพลังพิเศษให้ดูหน่อยเขาได้แสดงการหายตัวแล้วไปโผล่ข้างๆสเตลล่าทุกคนดูตื่นเต้นกันใหญ่แล้วแอนเดียก็เดินเข้ามาคุยกับมิกกี้พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องทำการลบความทรงจำของคนพวกนี้ออกให้หมดราวกับว่าเรื่องมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ก่อนที่ความทรงจำของสเตลล่าจะหายไป มิกกี้ก็รีบเข้าไปคุยกับเธอ เธอขอบคุณเขาที่ได้ช่วยเหลือเธอกับเพื่อนๆออกมา แล้วทั้งสองคนก็ได้จูบกัน มิกกี้ก็อยากให้เธอจำได้ว่าเขาเป็นคนพิเศษที่ได้เข้าไปช่วยเหลือเธอ แต่เขาก็ต้องตัดใจพูดไปว่าให้เธอไปอยู่รวมกับคนอื่นก่อน เดี๋ยวเขาจะตามไป แล้วแอนเดียก็ได้ถอดถุงมือออก แล้วเดินไปยังคนกลุ่มนั้น แล้วคนทั้งหมดตรงนั้นก็จำอะไรไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ทางทีวีก็รายงานว่าจิโอวาน่าเป็นคนที่ช่วยเหลือเด็กๆเหล่านี้กลับมา แต่เธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอช่วยพวกเขากลับมาได้ยังไง แล้วที่โรงเรียน ตอนนี้พวกหัวโจกจะมาแกล้งมิกกี้ แต่มิกกี้ก็ไม่ยอมอีกแล้ว จนพวกหัวโจกก็งงกันไปเลย ส่วนมิกกี้ก็ได้เดินคุยกับสเตลล่าในแบบที่พวกเขาเพิ่งรู้จักกัน ทางด้านรัสเซีย ตอนนี้เยเลนาแม่ของมิกกี้ เธอได้กลายเป็นผู้นำกองทัพคนที่มีความสามารถพิเศษ เธอได้ลงโทษพวกทหารที่กลับมายังรัสเซีย แต่ไม่ได้นำตัวมิกกี้กลับมาด้วย แล้วทหารคนนั้นก็รายงานว่า นอกจากมิกกี้แล้ว เรายังพบน้องสาวของมิกกี้อีกคน เธออาศัยอยู่ในโมร็อกโก และภาพก็ตัดไปในอดีต วันที่พ่อแม่ของมิกกี้กำลังหนี ตอนที่แม่กำลังเสียสละตัวเอง เพื่อจะสู้กับทหารที่ตามมา แอนเดียได้พาลูกของพวกเขาทั้งสองคนหนีไป คนหนึ่งก็คือมิกกี้ที่เขาอุ้มไว้ ส่วนน้องสาวของมิกกี้ เธอนอนอยู่ในเป้ที่เขาสะพายหลังอยู่นั่นเอง แล้วแอนเดียก็ได้พาลูกทั้งสองคนไปอยู่กันคนละประเทศ เพื่อความปลอดภัยของพวกเขา แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ มิกกี้เขาเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษสามารถหายตัวได้ แต่เขาได้ถูกพวกทหารจากรัสเซียตามล่าเพื่อจะนำตัวเขากลับไปทำการทดลอง เพราะเขาเป็นเด็กคนแรกที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นคนที่มีพลังพิเศษ และหนังก็ยังทำปลายเปิดเอาไว้อีกว่าแม่ของมิกกี้ก็คือผู้นำพวกที่ตามล่าตัวเขานั่นเอง เนื้อหาน่าจะเข้มข้นอีกนะครับในภาคที่สอง เพราะก่อนที่แอนเดียสพ่อของมิกกี้จะลบความทรงจำของทุกคนนั้น มิกกี้ได้ถามพ่อไปว่า ถ้าพวกรัสเซียจะจับตัวของเขาอะทำไมต้องจับสเตลล่าหญิงสาวคนที่เขารักไปด้วย และดูเหมือนว่าแอนเดียก็จะรู้คำตอบดีว่าสเตลล่ามีความสำคัญยังไง แต่เขายังไม่อยากบอกให้มิกกี้รู้ในตอนนี้นะครับ ถ้ายังไงมีภาคสองมาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาสปอยให้ฟังกันต่อนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสอง คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิก สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ